สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อยู่ กลางป้ายแล้วครับมื้อนี้อยู่บ้านครับมาหาเก็บ เก็บเห็ดปวก ว่าเห็ดปวกออกว่าซั่น บรรยากาศครับ นี่ก็ว่าพอที่ดอกกระเทาครับนี่ เมื่อวานนี้ไปเก็บเห็ดละโงกครับเห็ดกอ มื้อนี้ก็เห็ดปวกกับบานเบิด ครับ ดอกบานๆ นี่ ใส่บานใส่ ไก่เน่าละ เห็ดเถา โอ้ยเถาหมดละ <laughs> เถาหมดแล้วเห็ดก็ได้
เจ็ดดอกเท่าไหร่นี่ป่ะ
ได้
ไปจะดอก
สี่ห้าดอกนี่ละ สี่ห้าดอก
ก็ดอกย่างไก่เนาะ ก็บ่ออกลายวะฮะ
บ่ออกหลาย
คนชมอยู่นี่
ดอกบ่งาม
มันจะดอกบ่ เท่าเบิดมันบ่
เถาเบิด
ก็พอดีตัวนี้ ฮะ ถ่ายอยู่นอกนี่ละ ที่ร้อนพอเห็ดอยู่ตัวเป็นจุ่ม
ดูดิ เห็นปะ เถาเบิด
เผาเบิดแล้วพี่น้อง
เถาเบิดละ
โอ้คือร้อนมันก็ เผาบ่เผานะเนาะ
หยาดกับเพิ่นก่อน
เนี่ย
อืม
มันถือฝนเมื่อคืนนี่นะ เห็นปะ
เออเถา ว่านพอดีเนาะ
อืม ร้านพอดีเป็นจุ่มเห็นไหมเนี่ยโอ้เผาเบิด
เถาก็กินได้
กินลวกกับบ่ ฮะ
ลวกเอา
ไม่ได้ดอกจุ่มนี่ละ ถ้ามีดอกจุ่ม
ลวกเอา
อืม บ่จุ่ม
โอ้ยเถาเบิดละ
เผา
เถากับเห็ดส้ม
เม็ดชมบ่เด้ อืมเถาเนี่ย ถือฝนเมื่อคืนนี่นะนี่ตุ
อืม
ถ้ามาถือฝนหินสีอันนั้นอยู่ดอก
ข้าจะไปเอาเห็ดภูเขาอะไร
อืม
ทางนี้เถาก่อนละ
นี่ตู้
พ่อพี่น้อง
มาให้มาให้เห็นนี่นะ
อืม
มาให้ตู้ดอน
พูดอ่ะ
หันให้ให้ยาขอไปเก็บ
ก็มาทายหมูทั้งหลัง
ให้ไหมให้ไหม
ใช่ล่ะ
โอ้ยคนอากลาก
อยู่ก้นอยู่ก้น เห็นไหม
ตาว่าดีไม่ได้กินดอก
ใช่
พูด
คุณคุณคุณไปให้ที่นั่น
โอ้ออก เออ
ไปงานได้กูเห็นสิ
มึงเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เอาลงมาเนี่ย
กำลังงาม
ไปเลย
พูดอ่ะ
จ้าที่นี่อีสานบ้านสาวม่วง พอเห็ดแล้ว จ้าที่อีสานบ้านสาวม่วงพาพ่อแม่คุณหนูเก็บเห็ดปวกแล้วค่ะเด้อ
เห็ดปวกครับ
มีหน่อยหนึง
พูด
ว่าก็บ่ได้เก็บโดนแล้ว
เห็ดปวกครับ นี่แต่ปวกครับพูด
ปวกหักปวก ไปหาไปกินที่จะไปที่ใช่ นั่นดิ ก็อุ่นด้วยคือเรา
พูด กำลังพอดีครับบ่เฒ่าปานใด พูดอ่ะ ต้นนี้บ่ต้องกีมครับเพราะว่าดินมันพุย ดึงเอารถ พูดถึงบ่อยากขึ้นมาได้ไหม พูด ทีมงานเพิ่นพ่อครับเพิ่นฮ้องมาเอานำ
เอากบไปแน่นอนเอาวองสิเนาะถ่ายคลิปเนาะ
เดี๋ยวต่อไปก็เห็ดปวกใหญ่แล้วครับ ช่วงนี้เอาเห็ดปวกน้อยไปก่อน โอ้ ใส่นี่ครับ เห็ดส้มกินเห็ดปวกอะ แกงกินกับเบื่อแล้วเห็ดส้ม เห็ดได้ทุกอย่างครับยามนี้มัน ยามเห็ดปวก
โอ้อัพไปครับ โอ้
อืม คุณครับ ถือว่ายังบ่ออกหลายครับต่อไปที่จะออกหลาย ฝนมันก็ตกครับมันก็เอา ว่านี้มันกันแห้งโพด
อืม เห็ดเน่าดอก เห็ดเน่าแซ่บเลย เน่า
บ่ถือว่าบ่เฒ่าปานใดครับนี่
มันฝนบ่ตกใส่เนาะ
คืนกับฝนตกครับเมื่อคืนนี้ โอ้ดอกงามๆ ครับ หมุนก่อน โอ้ยหก หกคักหกคัก หมุนก่อน เยอะ
แล้ว ขอฟ้อนหน่อยสิ
พี่นี่ ไปไม่ปกอยู่
ดอกนี้คืองามแท้เอาให้ถ่ายรูปเจ้าสิกี้นี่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 ถ่ายดอกนี้
กำลัง ล่ะ
นี่นี่พี่น้องงามปะ
โอ้
งามงามงามนี่จิ้มให้เบิ่งได้จิ้มให้เบิ่ง
เอาเอาจัดการ
โอ้สวยสวยสวยนี่พี่น้อง
หาไก่ครับมืออาชีพหาเห็ด
โอ้ <laughs>
มืออาชีพไงนี่
อาชีพไง งามนี่ดอกนี่นะเนาะ
อืม
นุ่มๆอยู่นี่ บัดแล้วมีดอกเดียวนะเบิ่งสิใบไม้ตกโกะนะ สิใบไม้ตกโกะแล้วก็เชี่ยบางช่องโอ้ย
อืม โอ้
เน่าบ่
กำลังพอดี ไก่สีเน่าละ
ได้เจ้ายังขามมะ ก็เห็นอีกอ่ะ
นี่
เบิ่งนี่ตัวสีตะโกะอยู่นี่
ล่ะ
ง่ายใบไม้สีตะโกะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
น้ำแม่น
ฮะ
แต่ว่าแม่นอยู่แต่ว่าหัวกัน บานบาน
ตอนซ่อน
ดิ อุ้ย
เคลียร์บางดีๆไปไหมมันปก
เดี๋ยวดิแม่นอีหลีใบไม้ปก เด็ อุ้ยเฒ่าแล้ว
เท่าย้อนเกิดโดนเนาะเห็ดก็ได้
เฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว
มันจะมูยังไง
เกิดเมื่อวานนี้
คือแหล่พอนะ
สองมือเท่าละ
วันนี้คันนั้นมันบ่ถือฝนนี่มันสิ
นี่
แข็งอยู่ดีนี่เนาะ
โอ้
ดอกพอดีสิ
อืม เราก็ไป ล้างแล้วสิ
อืม
ล้างแล้วก็แก้วแก้วก็เฮ็ดส้ม
อืม แล้วของล้างครัวเจียวอย่างเงี้ย
นี่ครับ
ล้างครัวเอา
ใบไม้ปก
ที่เคลียร์แห้งจะล่มแบบพุ่นเนี่ย
ตัวนี้ต้องเคลียร์ดึงเอา
มันได้หาไปข้างหลัง
ครับ ทีมงาน สาวปวงครับ
เป็นงานสาวพวงเฮ้ย
ใช้หยังได้แต่เห็ดเน่า
เฮ็ดเงาเด้อ
สาวปวงเอาแต่เห็ดเน่า
สาวพวงเราจะ เห็ดเน่า เดี๋ยวใส่เอาเห็ดแดง นี่แข็งอยู่ดิล่ะนี่
ฝนตกถือมันสิ
ฮะ
ฝนตกถือมัน
นี่ครับ ใกล้สิพอแกงละ
ก็แข็งอยู่เด้
หอมใช่ปะ
เออ นี่ยังไงนะ
เบิ่งบรรยากาศป่าครับพ่อแม่พี่น้อง หน่อหวายก็มีครับ โอ้ เป็นห้องครับ โอ้หมากยังเป็นแต่แซ่บแท้ พูดล่ะ กินได้บ่ครับเนี่ย อู้น ว่าแม่นบักไฟบ่แม่น เป็นห้องครับ บรรยากาศในป่าครับ โอ้ยุงหลายครับพ่อแม่พี่น้องยุงหลาย ยุงก็หลายครับ เอาพ่อพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปครับ เพราะว่า ยุงหลายครับ เดี๋ยวฝากกดติดตามช่องบ่าว ด่อนคนโก้นำเด้อครับเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าก็สิลงไปหาปลาคือเก่าแล้วครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับ เอาสวัสดีครับพ่อพี่น้อง